สบายดีพี่น้อง ทางช่อง YouTube บาตะพิการตา Channel มื้อนี้เฮามีเรื่องเล่าสิมาเล่าสู่ทุกๆคนได้ฟังนำกันเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปฟังอิหยังให้อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดมากระลิงพี่น้องเออเพื่อการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องบาตะพิการตา Channel ก็คือมาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้องอ่าพี่น้อง ทุกๆปีของเดือนเก้าก็คือมื้อสิบสี่ค่ำเดือนเก้าลาวเนาะเออทางพุทธศาสนาเฮาจึงมีบุญห่อข้าวประดับดินพี่น้องทุกคนคือสิฮู้เนาะบุญห่อข้าวประดับดินเฮาจะเอาข้าวเอาอาหารเครื่องอยู่แนวกินเก้าอย่างเป็นหมากไม้หยังทุกๆอย่างใส่ใบตองเนาะแล้วก็หมกเป็นห่อประมาณเก้าห่อเก้าหมกพอฮอดมื้อสิบสี่ค่ำมื้อดับของเดือนเก้าทุกๆคนเฮาจะตอนเวลาบ่ายสามโมงเช้าเนาะของมื้อนั้นแหละมื้อมื้อดับสิบสี่ค่ำนะเฮาจะออกลงไปยายห่อข้าวทุกคนเนาะก็คือเฮาสิมาเล่าเรื่องเรื่องนี้แม่นเรื่องจริงพี่น้องทุกคนเออขอเตือนเนาะว่าเรื่องจริงเฮาเจอกับตัวจริงแท้ๆก็คือว่าในมื้อนั้นเนาะมื้อวันที่ยี่สิบหกเดือนสิงหาก็คือมื้อมื้อมื้อวานนี้เองเนาะเฮาสิมาเล่าสู่ทุกคนฟังเป็นมื้อสินดับเนาะมื้อสิบสี่ค่ำเดือนเก้าพี่น้องเอ่อชาวพุทธทั่วประเทศลาวหรือว่าสิว่าจั่งใดพากันเฮ็ดห่อข้าวเนาะลงไปยายให้ญาติพี่น้องที่ได้ลับลาจากโลกไปนี้ไปเนาะลับลับตาลาโลกจากโลกนี้ไปว่าซั่นเนาะว่าง่ายๆก็พี่น้องผู้ที่เสียชีวิตว่าซั่นซะเออหรือว่าญาติโหโยติกาบ่อิหยังก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะก็คือเฮาก็มื้อนั้นก็เฮาได้เฮ็ดห่อข้าวเนาะทุกคนแล้วก็มื้อนั้นเฮาได้ไปยายข้าวเนาะก็คือเฮาตื่นนอนแม่นเวลาตีสองทุกคนตีสองสามสิบนาทีเนาะเฮาได้ตื่นตอนนั้นเฮาอยู่ที่ศูนย์พิการตาเด้อศูนย์พิการตาเฮานี่อยู่บริเวณโรงหมอโรงหมอเมืองโรงหมอเก่าพี่น้องเออแต่ปัจจุบันเพิ่นมาปรับปรุงใหม่ในมื้อนั้นทุกคนมีสามคนออกไปยายข้าวนำกันมีตาเองแล้วก็มีอาจารย์โตนแล้วก็มีผู้หนึ่งเนาะมีอ้ายชื่อยาวเนาะเออออกไปนำกันสามคนทำอิฐแม่นตาออกก่อนเนาะปีนปงเยี่ยมออกทุกคนเออเฮาปีนปงเยี่ยมออกทางหลังออกไปก็ยืนอยู่แบบ ตามถนนหนทางน่ะบ่มีรถแล่นแล้วนะในค่ำคืนมื้อนั้นนะ เออก็พากันยืนคิด ขอฝากขอขอบอกเด้อพี่น้องเด้อ สามคนออกไปนี่แม่นคนพิการตาหมด เฮาบ่เห็นอีหยังความหมายว่าในคืนนั้น ออกไปก็ยืนอยู่ประมาณจักสองนาทีเนาะ เพื่อฟังว่ามีคนมาบ่ มีคนลงวัดแล้วบ่เออไปย้ายเขาแล้วบ่อีหยังหั้นนะย้ายหอเขาหั้นนะ แต่ตอนนั้น ฟังเสียงอยู่วัดก็บ่ได้ยินเนาะ กองกองเพิ่นก็ยังบ่ทันตีซ้ำ แต่ซุมเฮาพากันออกก่อนแล้ว ออกก่อนในที่นี้ยืนได้สองนาที รู้สึกได้ว่าสองนาทีเนาะ ขอบอกว่าอยู่ทางหลังศูนย์เฮาเนาะทางหลังสมาคมของมีต้นไม้ใหญ่ สามสี่ ต้นเนาะมีต้นขาม ต้นลำไย แล้วก็ต้นมะข้อพี่น้อง เออแล้วก็มีเดินเนาะ ในที่นี้ พอฮอดสองนาทีแล้วลมพัดมาพี่น้อง เย็น เออในตอนนั้นตะบ่ได้นุ่งเสื้อเลย ว่าขออนุญาตบ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งแต่กางเกงขาสั้นเนาะ นุ่งกระทรงขาสั้น เย็นเย็นลมมาตอนนั้นนะ ลมมาแล้วก็ต้นต้นไม้งาไม้ที่ที่มันตายนะกิ่งไม้มันก็ตกลงเนาะพี่น้องปุบปับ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 ก็รู้สึก ย้านเนาะในใจก็รู้สึกอยู่ว่าย้าน เพราะว่าที่แน่ๆก็คือมัน เป็นโรงหมอเก่าอะนะเฮาเลยย้านเนาะ เออ หลังจากนั้นเลยชวนกันไปออกไปย้ายเลยว่าซั่น หลังจากลมหยุดนะนะ พากันมาย้าย อ้ายยาวเราถามบัดนี้เราถามว่าสิย้ายอยู่ไสเราว่า เออในตอนนั้นก็คิดย้านเนาะ ย้านคนแน่ย้านสิ่งที่เฮาเบิ่งบ่เห็นแน่ เออเป็นงูเป็นหยังแหละเนาะก็ย้านไปหลายๆอย่าง ตะเลยว่าโอ้ บ่ออกนอกดอกทุกคน ย้ายอยู่ในนี่แหละ ไปอยู่ข้างกองดินจีว่าซั่น ไปก็จูงกันไปเนาะสามคนจูงกันไปแล้วก็พากันนั่งคนละสนสามคนสามแจ กองดินจีกันกองใหญ่เติบเนาะ พากันนั่งแล้วก็จกห่อข้าวออกจากถุงยางกำลังย้ายได้ผู้ละ คือตะจื้อได้ว่าตะนี่กำลังย้ายได้ อ่าห่อที่สี่เนาะ จกออกจกออกจกออก สักพักหนึ่งได้ยินเสียงทุกคน เออ คล้ายๆคือมีคน มาจับประตูม้วนประตูเหล็กนะแล้วสั่น ตำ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 สั่นอยู่หั่น เฮาก็หยุดสงักตื่น ว่า แม่นไผเฮ็ดหยังสินะ มีแขกมาโรงหมอบ่มีคนมาโรงหมอบ่สินะคิดว่าคิดว่าคิดว่ามีคนเฮ็ดนั่นนะก็ลุกยืนขึ้นฟังคิดว่าลุงย่อเป็นผู้อนามัยในโรงหมอนี่คิดว่าเราเราแก่ขุถังขี้เหงื่อหั่นนะคิดว่าเราอนามัยก็บ่แม่นเอิ้นใส่ก็บ่เห็นก็ยังสั่นอยู่ตื่นตกใจทุกคนสามคนหาได้ยินหมดอืมได้ยินเสียงคือกันเลยผู้หมู่ข่อยซื้อตนว่าโอ้แม่นแล้วล่ะวะเสียงตัวนั้นอีหลีฟังจังหนึ่งคืออยู่บ่อนต้นมะข้อฟังจังหนึ่งคืออยู่บ่อนต้นมะขามทุกคนฟังจังหนึ่งบ่อนคืออยู่บ่อนจอดรถคล้ายๆคือเขาขึ้นกระบะรถนะแล้วโยงเขาตกใจแห้งสุดช่วงนั้นทุกคนป้าบ่คาดคิดเลยเขาตื่นแห้งเลยและเฮาตั้งสติได้ว่าโอ้ยบ่แม่นหยังบ่แม่นเสียงหยังดอกเฮาว่าปลอบใจหมู่เด้ความจริงก็อยากแล่นแล้วถ้าแล่นก็คือสิต่ำสถิมันแล้วเฮาบ่เห็นหุ่งเนาะก็เลยว่าอ้าวยายยายยายต่อเฮาเลยว่าว่าเสียงหมาว่าเขาขังหมาไว้ในห้องเฮาว่าแนวนี้นะแต่ความจริงหัวเฮาใหญ่ขึ้นแล้วทุกคนหัวใหญ่ขนหนาวแตกลุกขึ้นมาก็ฟ้าวยายห่อเขาผู้ละเก้าห่อยายจนหมดแล้วก็เอิ้นพ่อแม่ญาติพี่น้องพ่อปู่แม่ย่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผู้ที่เสียชีวิตเนาะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรอิหยังเจ้าถิ่นเจ้าทานมาเอิ้นมารับมาโจมเอานะเออแล้วพอดีฝนตกลงเลยทุกคนฝนตกลงจ้าว่าสิไต่เทียนบ่ได้ไต่เลยแล้วเราก็พากันจูงกันเข้าฟ้าวเข้ามาเลยฟ้าวเข้ามาในในในห้องเขาเออพากันจูงกันเข้ามาอัดประตูเรียบร้อยปีนเข้าปีนปังเยี่ยมเข้ามาอัดประตูเรียบร้อยพากันเว้ากันมันแม่นหยังวะลมกันว่าเสียงนี่แม่นเสียงอีหยังแต่สามคนคิดคือกันเลยว่าแม่นเสียงตัวนั้นแม่นแท้ยืนยันว่ามีจริงทุกคนเอ้ยเพิ่นมาหับมาโจมเอาอีหลีเสียงที่ว่าเพิ่นปล่อยออกมานะเออปล่อยให้ดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตออกมาหับมาโจมเอาเพราะว่าแต่ละคนนะรู้สึกคือกันย้านขนหนาวลุกหัวใหญ่แบบคือคือบอกเลยว่าผู้ซื้อตนนี่เราบ่เคยย้านหยังแต่เราฟีลของเรามื้อนั้นเรารู้สึกได้เราว่าแม่นแท้เราก็ยังรู้สึกได้เลยว่า อ่า ทุกคน นั่นแหละ เฮาจึงมาเล่าประสบการณ์ตัวนี้ให้ทุกคนฟังว่า มันมีจริงนะ ผีมีจริงทุกคน ผีมีจริง สิ่งที่เฮาบ่บ่ได้เห็น มันเกิดในชีวิต ในครั้งแรกเลยทุกคน เว้ามานี่ก็ยังรู้สึกย้านเนาะ เออ เพราะว่าหยังคือว่านั่นน่ะ ย้านอีหลีในมื้อนั้นก็คิดย้าน แล้วเมื่อคืนเราก็ฝันอีกฝันว่ามีคนมา มานอนกอด มือหั้นคือมือลิงทุกคนมากอดมามาอุ้มเฮาไว้นี่ โอ้ ดึงออกตีงก็บ่ได้ฮ้องก็บ่ได้มันหัดเข้า ทุกคน เป็นโตดำๆเฮาฝันได้หั้นนะ ความรู้สึกทางในเฮานะในความฝันเฮา พอเมื่อมาเฮ้ยเว้ามาก็ยังอันนั้นอยู่เนาะทุกคน ก็ส่ำนี้เนาะทุกคนมาเล่าสู่ทุกคนฟังว่า มันมีจริงทุกคน เรื่องนี้ เพิ่นมารับเอาแท้ ผีมีจริงในคืนวันที่ในคืน แฮมสิบสี่ค่ำเดือนเก้ามาหับเอามาหับมาโจมเอาหอเข้าประดับดินทุกคน เนาะ ถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอฝากไว้ส่ำนี้ทุกคน ถ้าเรามีเรื่องเล่า แนวใดเราสิมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ขอขอบใจ